โอ้ยมองออกได้ไงวะเนี่ยทีนี้ อ่านต่อไปไหน20ที่มันตรงกัน เหมือนขั้นผ่าเด้ออยู่มือซ้ายนี่เด้อ อ่ะ13ตัวนี้ทีนี้ ไหน16
16
16
สออีม10
สออีบอ16
อันนี้
อือฮึ ต่อมา เอาเลขที่หนูอ่านออกก่อน
10งู พ่อมีงองู
งองู <laughs> สองอ
สิบพระองค์
16สองอ
2 12
ต่อไป
12 15 19
ต่อไป10อะไรเนี่ย
44
หืม
4 45
หืม
44
อยู่ข้างขาเด้ออยู่ข้างขาเนี่ย
เฮ้ย 14
ฮะ
1 14
1 14ก็อ่านว่า14
5 14 14
เดี๋ยวเขียนไหนไหนไหนคำว่า14ไหน
อี อีอีอี อี
สุดท้ายคำว่า10อะไรนี่อ่านว่าอะไรนี่
4
สระอะไรนี่
18
สระอะไร เขาเรียกสระอะไร
อู
สระเอ โอ้ย เอามาตัวนี้ตัวนี้
อ่ะ ทำไมต้องทำให้จบ
อ่ะ
ต้องกี่เล่มมา
จบบอร์ดจบบอร์ด
26 มิยอโคราชอีสานตอนล่าง
Look at kid in the picture.
ง่วงแล้วอ่ะหนู
Can you identify their
ว่าแล้วอ่ะ
school bag from the right grid?
ง่วงแล้ว
ยังไม่ง่วง
หนูตัวถูกนิดนึง
บอบอบอ หืม
อีนางอันนั้นมันบอกว่าเจ้านะเจ้าว่าให้มาหาเสาร์วันเสาร์มานะ
จะมาตรวจอะไรยังไม่ทำเลย หืม
มันมาหาเพิ่นน่ะบ่พบจักเทื่อมันว่า
อ่ะ
อีวันนั้นนะ
<laughs>
อ่ะ
ค่ะน่ะ
บอเออ
บ่เพิ่นเป็นนักเรียนเก่าของแฟด วันนี้เขาเต้ยนะเวลามันเว้า
อืม
เอาปเกตแบบกือ
มัน <laughs> ก็อย่างนั้นเนาะ
เอาปเกตกือก็
แม่ละมื้อนั้นเพิ่นสวัสดีแม่
เอาปเกตกือ
อืม
เอาปเกตกือก็
เพิ่นสวัสดีแม่แม่ก็เลยว่าเอ้าก็เลยว่า
เอาลาปเกตกือ
อยู่มอไหนนี่
อืม
มสี่ครับลูกศิษย์ครูแฝดว่าซั่นเออ
เออ ของเตย
แม่ก็เลย เออ
มันบกม่วง
พอไอ้เพชรเว้าเรื่องทุนแม่ก็เลยเออ
เคเออ
อืม
หน้ามาเถืองแกง เถืองแกงควัน
ก็เลยให้ทุนให้อันได้
A A
อืมอืม
A
ดีแหละ
สีม่วง สีม่วง สีเขียว
เวลาสิให้ขอให้เงิน
R C T O C O C
หมู่มันน่ะนะ
อืม
แรงนะก็เลย
เจ้านา มันขอได้ทุกเดือนบ่
บ่มีคน มีเงินมาให้เงินทหารแน่ที่ขอกับพวกคนรวยๆแถวเขมราฐ พวกน้องแพรพวกนี้นะพวกเรียนกินนั่นสูงนะ แล้วก็คนรวยแบบศิษย์เก่าที่ได้โรงงานได้อิหยังอะ มาลดหย่อนภาษีนะเขาออกมาเดือนละ30,000 50,000ไอ้ได้เป็นผู้หาเล็กน้อย ไอ้ได้ดูที่เธอมีรถไหม
อ่ะเช็ค
หนูดูข้างหลังตาเฉลยก็ได้
อืม โอเคถูกหมดอ่ะต่อ
ยืดยืดได้ถูกเลย
เรียงลำดับเด้อ
เธอดูเฉลย
มันจะไม่ให้เบิ่งเฉลยแบบนี้
ขี้โกงหนูขี้โกง
เออขี้โกง Have you ever realized right silkworm silkworm คืออะไร รู้ไหม
ขี้หมา
ไม่ คือหนอนไหม Please reorder the picture according the growth of silkworm then match them with the circle on the right เรียงลำดับใช่ไหม อะไรมันจะเกิดก่อนเกิดหลัง
อย่างแรกที่เกิดก่อนคืออะไร
มีไข่ก่อนเนาะอือฮึ แล้วต่อมาต้องเป็นอะไร อ่าฮะ ต่อมาก็เป็น
สรุปว่าได้บ่ล่ะ
ก่อนมันจะเป็นตัวโตมันก็ต้องเป็นตัวเล็กก่อนสิ
แกโทรศัพท์เข้าจออัน ทีวี
ได้แล้ว ไปส่งตรงนี้เลย ตรงนี้
เธอใจเย็น มันก็ต้องเป็นจากใบไม้ตัวนี้ก็